ลิเวอร์พูลสนใจอดีตเด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามแข้งคัมแบ็กก่อนกำหนด รวม เจ็ด กัปตันในทีมชาติ สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคมกับโคตรแอ็ค สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลฮะวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับแบ็กซ้ายที่เราให้ความสนใจล่าสุดเนี่ยเป็นอดีตแบ็กแมนยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็เป็นชื่อใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็นได้ได้ยินเชื่อมโยงครั้งแรกด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคือใครน่าสนใจแค่ไหน แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทีมของเราครับในแง่มุมต่างๆ รวบรวมมาฝากเพื่อนๆแบบจัดเต็มฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยนะครับสำหรับเพลินได้ทุกมิติ Popcorn Major นะครับ อ่าป๊อปคอร์นอร่อยๆในแบรนด์ของเมเจอร์นั่นเองนะครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะเนี่ยไปดูได้นะครับ มี สาม รสชาติมาในรูปแบบซองครับ ยี่สิบแปด บาท พกพาไปไหนก็สะดวกนะจะกินที่บ้านกินต่างสถานที่ได้หมดฝากไว้ด้วยนะครับ ของดีบอกต่อนะฮะ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับ มาครับผม เริ่มต้นข่าวในวันนี้นะฮะ มาดูกันที่เรื่องราวของโจแอลมาติปเลยนะฮะ เมื่อวานผมรายงานไปก่อนแล้วที่ผมบอกว่าน่าจะไม่พลาดเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข่าวมาแบบนี้ แขวนสตั๊ดแน่ล่าสุดจริงครับ มีการ confirm ผ่านเว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลด้วยว่าโจแอลมาติปเนี่ย retirement from football ครับ หรือว่าการเลิกเล่น เลิกเล่นฟุตบอลในฐานะนักฟุตบอลอาชีพนั่นเอง ส่วนจะไปทำอะไรต่อ ผมเห็นมีบางโซเชียลมีเขามีข้อมูลนะฮะว่าเขาเริ่มไปไปจับงานพวกเกี่ยวกับโค้ชเยาวชนก่อนแล้ว อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับทีมเรานะ แต่ว่าไปเริ่มงานโค้ชแล้ว ผมว่าเขาน่าจะมีเส้นทางไปในเชิงแบบนั้นมากกว่านะครับ โจแอลมาติปนะ อาจจะเริ่มไปทางนั้น แต่ก็อย่างที่พูดไว้เมื่อวานเลยครับ หนึ่งในแข้งที่เซ็นฟรี free agent ของเราที่ดีที่สุดนะ เป็นหนึ่งในตำนานอย่างแน่นอนครับ หนึ่งในตำนานอย่างแน่นอนครับ เจติปครับ อยู่ในความทรงจำของพวกเราแน่ นะ โอเค ทีนี้มาสู่เกมทีมชาติเมื่อคืนอย่างที่ให้ผมให้จับตาดูไว้ก่อนเลยว่าคอนเนอร์แบดลี่จะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นกัปตันทีมในเกมเจอกับเบลารุสนะครับ แล้วก็ได้ลงเล่นเป็นกัปตันทีมจริงๆครับ เพราะว่ามันมีการแต่งตั้งกันแล้วนะฮะว่าให้เขาเป็นกัปตันทีมเลย แล้วถือว่าเป็นกัปตันทีมที่อายุน้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเลยนะฮะ ยี่สิบเอ็ด ปีกับ สามสี่ เดือน ห้า เดือนแถวๆนี้นะครับ อ่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วเมื่อวานนี้ก็เล่นในตำแหน่งวิงแบ็คขวานะฮะไปเยือนเบลารุสในในฐานะกัปตันทีม แล้วก็ ทำได้ดีเลยแหละนะครับ มีสถิติออกมาเหมือนกันนะฮะว่า สัมผัสบอล เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งโอกาสยิง สอง ครั้งเนี่ยเป็นอันดับ สอง ของทีม สร้างโอกาสอันดับ หนึ่ง สอง ครั้ง แท็กเกิล สอง ครั้งอันดับ หนึ่ง ครอส อันดับ สอง ของทีม ห้า ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ สามจากเจ็ดครั้งเนี่ยอันดับ สอง แล้วก็ ชนะการดวลเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับสิบครั้งด้วยกัน เรียกได้ว่ากัปตันเมื่อวานนี้ทำได้ดีแต่เพียงแค่ว่าแหมบุกแทบตายนะฮะดู ดูสถิติการครอบครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครองบอลมากกว่าเบลารุสโอกาสจบก็มากกว่าแบบสิบห้าต่อ สิบห้าครั้งเลยนะฮะอีกอีกฝั่งหนึ่งโอกาสจบแค่หก โอกาสทองสามอะครับแต่โอกาสทองสามของทางไอร์แลนด์เนี่ย ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ ผู้รักษาประตูของเบลารุสเซฟไปเจ็ดครั้งด้วยกันเนี่ย <laughs> Man of the Match ก็คือผู้รักษาประตูนะครับ ของทางฝั่งเบลารุสที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยลาปูคอฟนะฮะ อ่ะก็ว่ากันไปยินดีกับทาง คอนเนอร์แบดลี่ด้วยแล้วก็นี่ผมให้ดูอันนี้ ไม่น่าเชื่อนะว่า ภายในหนึ่งสัปดาห์ของเรา กัปตันทีมชาติของเราเนี่ยโผล่มาถึงเจ็ดคนด้วยกันอ่าคอนเนอร์แบดลี่นี่คือ new กัปตันเลย ฟานไดเรารู้อยู่แล้วซาร่ารู้อยู่แล้วครับอ่า โซโบอ่าล็อบโบก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล็อบโบก็กัปตันสกอตแลนด์โซโบก็กัปตันฮังการีเอนโดก็กัปตันญี่ปุ่นแต่ที่โผล่มาก็คืออีกคนหนึ่งที่มาใหม่อีกคนหนึ่งก็คือโกนาเต้แต่ว่าไม่ใช่กัปตันถาวรนะเป็นกัปตันชั่วคราวที่ เพราะว่าเอ็มบัปเป้ไม่อยู่เอ็มบัปเป้เจ็บก็เลยเป็นชูอาเมนี่กัปตันเบอร์หนึ่งแทนไปก่อนแล้วตัวเขาเป็นกัปตันเบอร์สองพอชูอาเมนี่โดนถอดออกท้ายเกมเขาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแต่ถือว่าภายในหนึ่งสัปดาห์เนี้ยเราได้เห็นอ่ะอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นเลยคือลิเวอร์พูลเราอ่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็มีมิลเนอร์มีเฮนเดอร์สันก็เป็นพวกผู้นำในทีมอยู่แล้วนะเอาจริงเทรนต์อาร์โนก็ถือว่าเป็นรองกัปตันแล้วนะใช่ไหมอาริซงก็เคยสวมปลอกแขนแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชาติแต่แบบเราลองนึกภาพดีๆว่า ในใน squad ของเราในขุมกำลังทีมลิเวอร์พูลของเราเนี่ย มีคนที่มีภาวะเป็นผู้นำเยอะมากนี่มันคือแกนหลักที่ดีครับมันคือแกนหลักที่ดี มันต้องมีความเป็นผู้นำต่อให้คุณจะไม่ได้สวมปลอกแขนจำได้ไหมเขาใช้คำว่า group of leader group of กัปตันอะไรก็ตามคือต่อให้คุณไม่ได้สวมปลอกแขนแต่คุณก็ต้องมีความเป็นผู้นำในแบบของตัวเองกันซึ่งเรามีนักเตะแบบนี้หลายคนมากๆก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจได้นะ ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่มีกัปตันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยทำไปหาสถิติมาแล้ว แล้วแม้กระทั่งตอนนี้มากกว่าเดิมด้วยตัวเลขอะดูดิดูคนเป็นกัปตันที่เพียบไปหมดลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีกัปตันทีมชาติเยอะที่สุดครับ อืม โอเคทีนี้มาดูกันที่โมฮัมเหม็ดนะ ซาร่ากับฟานไดเลยแล้วกันนะครับคือเมื่อวานนี้ไปดูย้อนข่าวในเมื่อวานได้นะครับผมก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเก้าแข้งที่จะ comeback วันอาทิตย์ จบวันอาทิตย์กลับมาได้เลยวันจันทร์แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งจะเล่นวันจันทร์ก่อนแล้วกลับมาอังคารและมีอีกกลุ่มหนึ่งเล่นวันอังคารกลับมาวันพุธอารมณ์เทือกๆนี้ แต่ว่าล่าสุดครับสองคนนี้จะกลับเร็วกว่าปกติคือกลับเลยครับ หนึ่งก่อนเอาทีละคนโมซาร่าเนี่ยเล่นเกมแรกไปแล้วนะครับกับทางอียิปต์นะเอาชนะทีมมอริเตเนียนะฮะ สองศูนย์ ซึ่ง ทางฝั่งโค้ชของอียิปต์นะครับฮุสซามฮัสซานบอกว่า ให้ซาร่ากลับดีกว่า จริงๆต้องเล่นเกมสองกับมอริเตเนีย แต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหเกมแรกหนักด้วย มอริเตเนียเนี่ยแบบเป็นทีมเล็กอะแต่เข้าหนัก งั้นก็ส่งตัวหลักบางคนกลับสโมสรดีกว่า เดี๋ยวมาจงมาเจ็บเดี๋ยวมีปัญหา หนึ่งในนั้นที่ทางแถลงการจาก เอฟ เอ อียิปต์เขาก็ confirm เลยนะครับว่าส่งซาร่ากลับลิเวอร์พูลเลยครับ ไม่ต้องเล่นเกมสอง ไม่ได้เจ็บอะไรนะ แต่เพียงแค่ว่า save ร่างกายดีกว่า แบบเจอ มอริเตเนียเนี่ยมันไม่ไม่ได้ยากเกินไปอะแล้วก็ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงเจ็บด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี ดีเลยซาร่ากลับเร็วเนี่ยน่าวันวันนี้น่าจะเดินทางกลับแล้วมั้งถ้าอีทรงนี้นะฮะ ส่วนฟานไดครับนะโดนแดงเกมที่แล้วเนาะเจอกับฮังการี โดนแดงไป แต่สัมภาษณ์หลังเกมตอนแรกเจ้าตัวเคยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเกมกับเยอรมันในวันจันทร์อ่ะ จะขอแบบอยู่ข้างสนามเอาใจช่วยเพื่อนๆแม้เขาเป็นกัปตันทีมอ่ะเอออย่างน้อยก็ขออยู่กับทีมจนจบ เกมกับเยอรมันวันจันทร์ก่อน แต่ว่าล่าสุดทาง เอฟ เอ อ่าทางสื่อจริงๆมันมีสื่อ เนเธอร์แลนด์สื่อฮอลแลนด์เขาก็ confirm นะครับว่า ตอนนี้ฟานไดค์ไม่อยู่แล้วน่าจะต้องกลับอาจจะไปอาจจะคุยกับกุนซือแล้วแหละว่ากลับเถอะ กลับก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเขาก็เลือกที่อ่ากลับแล้วนะครับก็เว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลอย่างที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูนี่เขาก็แถลงเลยว่า ทั้งคู่ กลับมาจากทีมกลับมาจากทีมชาติก่อนเลยมันมันก็เป็นแง่ดีที่ว่าเขาได้กลับมาพักก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวรอเตรียมตัวครับจะได้พักเต็มๆแล้วรอเตรียมตัวเจอกับเชลซีในวันอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ครับบูกาโยซาก้านะฮะนี่ บูกาโยซาก้ากับเคอร์ติสโจนก็ถอนตัวออกมาจากทีมชาติอังกฤษเช่นกันแต่ด้วยคนละเหตุผลนะบูกาโยซาก้าของอาร์เซนอลเนี่ยเจ็บอย่างที่เราทราบกัน hamstring ล่าสุดก็เหมือนกับประมงประเมินและส่งกลับแต่ยังไม่รู้นะว่าเจ็บหนักหรือเบาแค่ไหนแต่เคอร์ติสโจนถอนเหมือนกันแต่ว่าเคอร์ติสโจนไม่ได้เจ็บนะครับย้ำเพื่อนๆล่าสุดเว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลก็ confirm ครับว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยถอนออกมาเป็นเรื่องของนี่ฮะ เขาใช้คำว่าอ่านี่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  due to a personal matter นะครับก็เป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ได้เจ็บนะครับย้ำแต่เป็นเรื่องส่วนตัวไอ้คำว่าเรื่องส่วนตัวกว้างมาก มันจะ ลูกคลอดลูกไหมผมไม่รู้ว่าเขาลูกเขาคลอดยังรู้แค่ว่าเมียเขาท้องอันนี้ผมเดานะ เมียท้องอ่ะแต่ไม่รู้ใช่ลูกไหมหรือเช่น มีบุคคลสำคัญในครอบครัวเสียชีวิตไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าก็เหตุผลส่วนตัวแต่เพิ่งซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเรื่องไหนกันแน่ที่ที่เคอร์ติสโจนขอถอนตัวออกจากทีมชาติมาก่อนนะครับอืม นะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอ่ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคมนี้ครับลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีเนี่ย ผมคงไม่มีไลฟ์สดหลังเกมนะแต่ว่านี่ฮะ ไปเจอผมได้ที่ร้านล็อกซิสกรุงเทพมหานครนะครับล็อกซิสกรุงเทพมหานครแถวแถวพญาสุเรนนะ เขา นะทางร้านเขาจ้างผมไปแบบว่า entertain บรรยายบรรยายเกมในในร้านหน่อยนะฮะเออไปเจอผมได้ไปทักทายไปคุยไปขอถ่ายรูปผมได้นะไปที่ร้านล็อกซิสไปกินอาหารไปฟังดนตรีไป ดูบอลนะกินอาหารอร่อยอร่อยมีเครื่องดื่มนะครับก็ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับ นะ ก็มาเจอกันได้ที่ร้านล็อกซีดนะครับ ดูบอลแล้วก็เชียร์บอลไปด้วยกันแต่ผมก็ต้องพากบอลไปด้วยนะฮะพากด้วยเชียร์ด้วยนะฮะเอออ่ะทีนี้ มาดูกันที่ลีคาสลีกุนซือ ของทางทีมชาติอังกฤษตอนนี้ที่เป็นรักษาการนะเนาะล่าสุดเนี่ยสื่อรายงานตรงกันนะครับว่าเหมือนลีคาลีเนี่ยไม่อยากที่จะเป็นกุนซือถาวรขอเป็นแค่รักษาการไปก่อนอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ถ้าวันหนึ่งอังกฤษเจอกุนซือที่ใช่ แต่งตั้งแทนเขาได้เลยนะเหมือนเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะ รับความกดดันอันนี้มั้งนะคุมทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่มันกดดันนะเขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับตัวเขานะฮะแต่คนนี้ก็ถือว่าให้โอกาสโอ้โหดาวรุ่งเยอะนะให้โอกาสเนี่ยเรียกโจนมาเนี่ยก็เพราะว่าเขาเลยคือถ้าเป็นกุนซือคนอื่นก็ไม่รู้จะเรียกเคอร์ติสโจนเปล่าเพราะว่ามันต้องเด่นจริงๆมันถึงจะติดได้กับตำแหน่งเคอร์ติสโจนอ่ะมันมันมีทั้งโคพาลเมอร์จูดเบลลิงแฮมอยู่มันเบียดยากเหมือนกันนะ เอออ่ะทีนี้มาดูกันที่หัวข้อหลักวันนี้ก็คือลิเวอร์พูลสนใจอดีตแบ็คแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาคือใครจะมารายงานให้ฟังกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ รายงานต้นฉบับนะครับมาจากทาง อาร์ โดยสายข่าวที่ชื่อว่าเฟร์นันโด เอส ตาวาโรเอาเป็นว่า อาร์ โดยธรรมชาติไม่ใช่สื่อระดับท็อป ไม่ใช่สื่อระดับที่มีความน่าเชื่อถือสูงๆเป็นสื่อสำหรับผมนะระดับกลางๆแล้วกัน กลางๆแต่เขารายงานเลยครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย stalking อัลบาโร คาเรลัส กาเรลัสนะ อัลบาโร กาเรลัส stalk ผมเคยได้ยินคำว่า stalker นะคือไอ้พวกแบบ stalker คือติดตามอ่ะพวกซุ่มมองแอบมองตามคนแบบ stalker เป็นในทางไม่ดีแต่ stalking มันก็คือ มันก็แปลว่ากำลังอะเนาะกำลังตามดูกากาเซเลสอะแหละผมว่าให้แปลเป็นไทยเข้าใจง่ายคือแบบลิเวอร์พูลตามดูไอ้หนูนี่อะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนาะเป็นแบ็คชาวสเปนแบ็คซ้ายนะครับตำแหน่งแบ็คซ้ายทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าตอนนี้ไปอยู่กับสโมสรเบนฟิก้า นะเขาบอกลิเวอร์พูลสนใจมากๆมีหลายทีมสนใจคือต้องไล่ความแบบนี้ก่อนว่า นี่อ่ะให้ดูตอนเป็นเยาวชนอยู่กับแมนยูมาหลายปีเหมือนกันปล่อยยืมไปโน่นไปนั่นไปนี่ เมื่อมกราที่แล้ว ย้อนกันก่อนนะมกราคมที่แล้วเนี่ยแมนยูปล่อย เนี่ย กาซาลาสเนี่ย ผมอ่านชื่อถูกไหมขออ่านอีกทีคาคาเรลาสเนี่ยปล่อยคาเรลาสเนี่ยให้กับทางเบนฟิก้ายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดหกล้านยูโรอ่ะยืมตัวไปครึ่งซีซั่นนะมกราถึงมิถุนาเออฟอร์มดีทางเบนฟิก้าบอกฟอร์มดีอย่างนี้ขอเซ็นเลยแล้วกันหกล้านยูโรเท่านั้น ก็เพิ่งย้ายแบบถาวรก็คือเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เอง แล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมมาตั้งแต่รอบที่แล้วจนถึงตอนนี้ แล้วในเนื้อข่าวก็บอกนะครับว่าเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดตามในภาพนี้เลยนะเขาบอกเล่นโคตรดีทั้งเกมรับเกมรุกนะครับ ก็คือเบนฟิก้าชนะแอตมาดริดนะครับ สี่ต่อสอง อันนี้คือพลิกเลย เพราะว่าปกติแอตมาดริดมันก็เป็นทีมเต็งกว่าอยู่แล้ว แต่รอบนี้โดนเบนฟิก้าสอยครับ สี่ต่อสอง แล้วก็เขาบอกไอ้ไอ้หนูนี่คือแบบโอ้โห คนส่ง scout ไปดูเพียบนะฮะ อ่าเป็นอดีตเด็กเก่าแมนยูอย่างที่บอกครับ ปัจจุบัน ยี่สิบเอ็ด เนาะ แต่ปีหน้าประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นวันเกิดก็จะอายุ ยี่สิบสอง อายุประมาณเนี้ย อ่ะ นี่ก็คือข้อมูลที่นำมาฝากว่าเบื้องต้นมันเป็นแบบนี้ แต่อ่ะ เรื่องประสบการณ์ผมพูดไปแล้วนะว่าเคยอยู่แมนยูยืมตัวมีทั้งเปสตันนอตเอ็นไปยืมตัวนู่นนี่นั่น สามสี่ ทีม แล้วก็มาอยู่กับเบนฟิก้าในท้ายที่สุด แล้วก็สเปนรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด เนาะพูดไปแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งแล้วกัน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนถือว่าเป็น เป็นแบ็คที่รูปร่างดีเลยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนอะ เออแบ็ค เอาง่ายๆแบ็คของเราอะยังเตี้ยกว่าเลย เทนร้อยแปดสิบ ล็อบโบร้อยเจ็ดสิบแปดซิมิการ์ดร้อยเจ็ดสิบแปดใช่ไหมแบดลี่น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถ้าดูด้วยตานะสำหรับผมอะแต่คนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบหก ก็คืออย่างน้อยๆความสูงนะจะประมาณคอนเนอร์แบดลี่สำหรับเจ้าหนูคนนี้นะ แต่คนนี้เป็นแบ็คซ้าย ทีนี้กลับมาพูดกันว่าเชื่อได้ไหมหรือว่ามีมูลไหมคือผมก็ไม่กล้า คือผมอยากให้ใช้คำนี้ก่อนว่าใช้วิจารณญาณแหละ อันนี้ยังไงก็ต้องใช้เพราะมันยังไม่ใช่สื่อ tier top แต่ว่าไม่แน่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเราอาจจะส่ง scout ดูนักเตะที่มันมีพรสวรรค์แบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็กับกับตำแหน่งแบ็กซ้ายเนาะผมว่าเราทุกคนรู้ว่าลิเวอร์พูลเริ่มมองแบ็กซ้ายมากขึ้น เริ่มมีข่าวกับเห็นไหมแบ็กซ้ายบอร์นมัธอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะผมลืมแล้ว แล้วก็มีแบ็กซ้ายของวูฟอ่ะอย่างเอ็ดนูริแล้วก็มามีคนนี้แล้วก็มีเริ่มมีชื่อข่าวกับแบ็กซ้ายหลายคน เพราะว่าล็อบโบเองอายุมากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มไม่ค่อยสม่ำเสมอซีมิการ์ดเองก็ได้เท่านั้นน่ะคือมันก็เป็น backup ได้แต่ถามว่าซีมิการ์ดมันได้เท่านี้จริงๆอ่ะมันก็จะประมาณเนี้ยเออก็พอถูไถไปได้ประมาณเนี้ยก็ดีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่ามันก็จะไม่ได้สุดไปกว่านี้แล้ว ผมว่ามันใกล้แล้ว มันใกล้จะถึงวาระที่ลิเวอร์พูลจะต้องมองแบ็กซ้ายแล้วไม่ผมเดาว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์หน้า แล้วถ้ายังฟอร์มดีกับเบนฟิก้าอีกปีหนึ่งผมว่าไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลก็ยังอาจจะให้ความสนใจนะฮะสำหรับเจ้าหนูคนนี้ไม่แน่เหมือนกันอาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกก็ได้ที่ดูฟอร์มอยู่นะครับ ส่วนทางสื่อในเยอรมันครับฟลอเรียนแพทเทนแบกนะครับก็ confirm ว่าคือมันมีข่าวนะฮะมันมีข่าวก่อนหน้านี้จากไหนก็ไม่รู้อะบอกว่าบาเยิร์นสนใจอาริซงเบเกอร์อยากได้อาริซงเบเกอร์มาแทนมานูเอลนอยเออร์ในอนาคตนะย้ำว่าไม่ใช่ตอนนี้แต่ว่าอาจจะเป็นซัมเมอร์หน้าอะไรแบบนี้แต่ล่าสุดแพทเทนแบกที่เป็นสายข่าวเยอรมัน แล้วก็มีวงในบาเยิร์นเขาก็ confirm ว่าบาเยิร์นเนี่ย ข่าวบาเยิร์นกับอาริซงไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนอาริซงเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ระดับสูงแล้วก็เก่งแต่ว่า ไม่ ไม่ใช่หัวข้อที่บาเยิร์นพูดเขาบอก not a not a topic at Bayern คือแบบบาเยิร์นไม่ได้ไม่ได้มองอาริซงเขาบอกว่าตอนนี้บาเยิร์นกำลัง เปิดโอกาสในการที่อยากจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางนอยเออร์ออกไปถึงปี สองพันยี่สิบหก และจากนั้นก็เดี๋ยวค่อยพอหมด สองพันยี่สิบหก ก็ค่อยให้อเล็กนูเบิลมาเป็นตัวแทน successor นะครับอ่ามาเป็นตัวแทนในปี สองพันยี่สิบหก จากนั้นมากกว่า อันนี้เขาบอกว่าแผนของบาเยิร์นเป็นแบบนี้ ยังไม่ได้มอง อาริซงจริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่สื่อเขาบอกแบบนี้ผมก็นำมารายงานแต่ว่าผมว่า บาเยิร์นเขาก็น่าจะไม่เอาจริงกันแหละนะครับของเราก็ใช้อาริซงต่อไปก่อนเรายังมีสัญญาอยู่อีกสามปีนะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปครับฟอร์เรนแพทเทอร์แบกก็บอกว่ากับตำแหน่งใหม่นะครับที่เขาได้รับกับทางเครือเรดบูลนะ Global Head of Soccer เนี่ยได้ค่าเหนื่อยสูงเหมือนกันนะ สิบถึงสิบสอง ล้านยูโรอ่ะ คือเอาง่ายๆอันน้อยกว่าตอนเป็นกุนซือลิเวอร์พูล สิบสอง ล้านยูโรหาร หารห้าสิบสอง อ่ะสัปดาห์ละประมาณ สองแสน ปอนด์ตอนเนี้ยอ่ะตอนนี้ที่ได้เนี่ยแต่ตอนอยู่กับลิเวอร์พูลน่าจะได้ประมาณสัก สองแสนห้าหมื่น ครอปอะนะแต่อันเนี้ยได้ประมาณ สองแสน แต่มันเยอะนะเว้ยเพราะว่าจริงๆตำแหน่งผู้บริหารมันมันมันไม่ไม่ควรได้เยอะขนาดนี้แต่นี่ได้เยอะมาก ด้วยชื่อเสียงของเขาเลยเนาะ แต่ว่าถามว่ามันเป็นกระแส ที่ เดี๋ยวเจอร์เก้นคล็อปจะไปร่วมงานเครือเรดบูลเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บริหารของเครือเรดบูลเนี่ยเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะ แต่ว่ากระแสมันก็มีคนไม่ชอบนะโดยเฉพาะนักเตะที่เป็นดอร์ทมุนด์คือดอร์ทมุนด์มันก็เป็นคู่แข่งอะคู่แข่งกับทางเรดบูลกับทางแอร์เบเลซิกอะแอร์เบเลซิกก็คือหนึ่งในทีมในเครือเรดบูลอะล่าสุดเนี่ยมี อดีตลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปนะเควินโกสคลอยนะฮะเควินโกสคลอยเนี่ยเขาเป็นอดีตลูกทีม เจอร์เก้นคล็อปเขามาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าโอ้โหเขา เขาช็อกมากที่เจอร์เก้นคล็อปไปรับงานในเครือเรดบูลบอกเขาตื่นเช้ามามีข้อความส่งมาเต็มเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะพออ่านข่าวเฮ้ยจริงป่ะวะเนี่ยอยากให้เป็นข่าวปลอมจังแต่กลายเป็นว่าเป็นข่าวจริงที่คล็อปไปรับงานเขาบอกว่าให้แบ่งแยกเป็นสองส่วนในฐานะแฟนฟุตบอลคนหนึ่งผมไม่ ไม่ไม่ชอบไม่ happy กับการที่ เจอร์เก้นคล็อปไปรับงานแบบนั้นและส่วนหนึ่งผมเป็นก็ดอร์ทมุนด์นะเนาะดอร์ทมุนด์มันก็เป็นคู่แข่งกันกับสองแต่ถ้าในฐานะเพื่อนก็เข้าใจได้ก็เขาก็รับงานอ่ะมันก็เป็นการตัดสินใจของเพื่อนคือเขาก็มองว่าเป็นเพื่อนกันได้อ่ะ คือบางคนอาจจะงงว่าก็อายุน้อยกว่าเขาเป็นเพื่อนได้ไงเขาฝรั่งเขาก็นับเป็นเพื่อนกันได้หมดนะอายุน้อยอายุเยอะนะฮะ เออเขาบอกว่าเนี่ยในฐานะเพื่อนคนหนึ่งเขาก็เข้าใจแต่ว่าในฐานะแฟนบอลอาจจะงงหน่อยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอเจอตัวนะเดี๋ยวถ้าเจอตัวคล็อปนะเดี๋ยวจะบอกคล็อปเลยว่าโอ้โหคุณตัดสินใจได้แย่มาก ไปทำไมเนี่ยคือเรดบูล ผมเห็นว่าแวบว่า ทางคนเยอรมันเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ ไอเบไลซิกอ่ะ มันเป็นสโมสรที่แบบว่าเข้ามาซื้อแบบว่า มันเป็นหุ้นส่วนแบบเป็นเจ้าของอ่ะ ปกติสโมสรในเยอรมันมันจะไม่มีเจ้าของใช่ไหมมันจะเป็นแฟนบอลมีหุ้นอะไรนั่นใช่ป่ะที่ผมจำแต่ว่า ไลซิกมันเหมือนจะแบบมันเป็นทีมในเครือของซาวบวกอ่ะไอของของเรดบูลอ่ะ เออคนเยอรมันก็จะไม่ค่อยชอบแต่คล็อปไปรับงานก็จะถูกกระแสแฟนบอลเยอรมันบางส่วนวิจารณ์นะ ที่ไปรับงานเครือเรดบูลนะฮะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวสีสันที่นำมาฝากกันเป็นการทิ้งท้ายนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันให้หน่อยนะครับชื่นชอบกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางหรือส่ง donate Super Chat Super Sticker นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณนะครับ